น้องเอ้ย เกือบมาบ่ทันเพิ่นครับ หมายนี้ครับ สวยสุดยอดเลย โอ้ หนูเจาะครับ ทางเที่ยวจนแปนมินลินเลย ผมใส่มันครับ สวยงามเลยครับ หมายนี้ อันนี้มีติดมาแค่หกหลังเอง อ่ะ ใส่หกหลังนี่แหละครับ ครับ แต้มแรกมาแล้วครับ โอ้ย หาดวงบ่เห็นหลังหนึ่งพี่น้องเอ้ย 2 ทุ่มครับ แต้มแรกมาแล้ว โอ้ เหมือนกับหนูใหญ่พี่น้องเอ้ย ปะเนี่ย โอ้ หาบ่เห็นครับ อันหนึ่งจักจะเป็นคนหรือหมาบ่ออกไป หนูมันออกไป พอนะ เอา พยายามแต้มต่อไปครับ ไปเบิ่งหลังต่อไปเลย เจอแล้วครับพี่น้องเอ้ย เจอเล่นงานแล้วครับ เหลือแต่ซากครับ ฮอยอีหยังเอ่ย หมาหรือแมวครับ เรียบร้อยครับ โอ้ยเนาะ มาสาบหมดครับ โดนกัดเละเลย โอ้โห หนูตัวงามเลยครับพี่น้อง โอ้ ผมว่าไปไสไปใส่ ผมหาอยู่ตั้งโดน เอาครับ บ่เป็นหยัง แบ่งเพิ่นไปกินนำ <coughs> ตัวใหญ่เลยครับ ไป เอาไปกินพุ่นเด้อ อึ๊บ ไปครับ ไปใส่ไม้ไว้ครับ สรุปแต้มซื่นครับ สรุปแต้มบ่ได้แต้มเดียวนึงครับ เอ้ย โดน น่าจะเป็นแมวครับ เอาไปกิน อ่ะ บ่เป็นหยังครับ คืนสองเจอกันใหม่ครับ มาครับ ทอดแล้วครับ ใกล้ขันแล้ว ออกแอกแรกแล้ว ไป ยามดวงกันครับบัดนี้ แต้มแรกพี่น้องเอ้ย หลังแรกกระโดดเลยครับ โอ้ งานเข้าครับ ปื๊ด หนูนะครับ ตัวเป่งเลย ไปเลยครับ ต่อไปเรื่อยเลยครับ เพราะว่าใส่หมายยางครับ มาที่ ถ่ายต่อเนื่องเลยครับ ถ่ายต่อเนื่องไปเลย นะ ไปเบิ่งหลังสองเลยครับ หลังสองเป็นยังไง ใช่ละ หลังสองบ่เข้าก็พี่น้อง ผมใส่นอกหมด เอาไปทางครับ เอาหนีก่อนครับ อยู่บ้างไปบ้างเลย จุดเป็นจุดไปครับ แต่ว่าหนูผมไม่ถือ ยันแมวเอาไปกิน แมวโดนไปแล้วตัวหนึ่งครับ ดวงมันนี่ครบแล้วครับ เห็นไหม ผมคือใส่ห่างเลยพี่น้อง เอา เห็นละ แม่นบ่ล่ะ นี่หลังนี้นี่ครับ มันแมวเอาไปกินแล้วติ บ่เข้าครับ ไว้ก่อน ฝนตกครับพี่น้อง ฝนตก ใส่เสื้อกันฝนมาครับ ที่ฝนตกออกมา หลังนี้เขาวะ บ่เข้าครับ โอ้ย เจ๊ดวงนี่ ใส่ห่างถูกปะ ใส่ห่างเถอะเนาะพี่น้องไอ้บอกนะ คือไดเนาะ หนูบ่ออกตัว ใส่นี่ 16 หลังครับ ใส่เป็นแถวเลย หลังแมวกัดจะมีนะครับเมื่อคืนนี้ บ่มาเลยบ่ะ ต้องย่านฝนครับ ใส่หลายก็ได้ เอ้า โดนแล้วครับพี่น้อง นอนแองแรงเลยครับ โอ้ย เอา มาแล้วครับ ตอนนี้ก็ห้องทองกันละ สองแต้มแล้วนะครับ แต้มสองตอนเช้า เอา ไปกันต่อเลยครับ โอ้ ตีกล้อง ไม่เข้าครับ มันห้อยเที่ยวอยู่ครับ แต่ว่าบ่เข้า มันจะเป็นเพราะหยัง เป็นเพราะฝนหรือเพราะตื่นแมวติ โอ้ ขี้ตมพี่น้องเอ้ย น้ำแฉะเบิดครับ ฝนตก โอ้ มันบ่ออกวะ ฝนตกนี่ ก็ได้สองตัวอยู่ โอ้ย มันจะมีตัวอีกไหม เพราะว่ามันหนูหลายครับที่นี่ เห็นไหมบัดนี้ เห็นไหมบัดนี้ ที่เห็นแต่หมายหน่อย เห็นแต่หมายพี่น้องมัน เห็นแต่ดวงออกมา เอาแล้ว ดวงเจอแล้วพี่น้อง เอาไว้นี่ก่อนครับ มันเข้าแล้ว โอ้ ดวง เข้าแล้ว โอ้โห เอาแต่ละอื่นต่อพี่น้อง ดวงเสีย ดวงเสีย มา เป็นเพราะหยัง ฝนตกอยู่วะ หมานนะครับวันนี้ พ้อหมายงามบ่หมาน เอ้า แมงบ่ทันตายอยู่พี่น้องเอ้ย มันดิ้นกวักๆ อยู่เนี่ย เอาจังได๋ล่ะบัดนี้ เอาไว้จังซี่ได้บ่ครับ บ่ทันตายอยู่ โอ้ย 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 ไปแล้วครับ ไปแล้ว ตัวนึงอยู่นี่พี่น้อง ตัวนึงอยู่นี่ ตัวนึงบ่ทันไป ตัวนึงบ่ทันไป มันจะออกมาบ่ครับ รอมันก่อน มันจะออกมาบ่ นะครับ โดนกิ๊บล็อกครับพี่น้อง กดก่อนเนาะ ขออนุญาตนะครับ โอ้ยขออนุญาตครับ เรียบร้อยครับ ผมหาดวงก่อนครับพี่น้องมัน เห็นไหม คือ6วันนี้มันก็จะเอาไปได้ โอ้เขาร่มครับ ให้หนังเป็นสิให้หนูนองสิ ดวงผมเสียไปแต่นอนเนี่ย บ้า ก็จะไปใส่ได้ครับ ยัง ใส่น้อมัน แมวออกไปบ่นะครับ มา ไม่เอาไปสิ หมายอยู่นี่ครับแต่ว่าดวงไม่เห็น เดี๋ยวผมหามันก่อนมันมั่นใจก่อนว่า แมว คนหมา มันก็จะเอาไปได้เนาะผมว่ามันแมวครับ มาหาเบิ่งรอดีก่อน พี่น้องครับพอแล้วครับ โอ้ขอเจ้าที่เจ้าทางคนบอสซื้อจะลบลู่ครับ หมูกดจอดดูครับดูกับตีนของนี่แหละครับ อ๋อ ได้ขึ้นนะครับเครื่องดวงเครื่องหนูครับ สำเร็จความ ปรารถนาแล้ว เอาสรุปยอดได้ครับอันนี้ นี่แหละครับ ยอดตอนเช้าครับ โอ้ตีใหม่ๆครับถือดินกวกกวกกวกอยู่ เอาสรุปยอดครับเช้านี้กะ4 ตัวครับหมานอยู่ครับได้กิน มาขึ้นกันได้แต้มหนึ่งครับ ร่วมทริปนี้ก็เป็นหาแต้มครับพี่น้อง กับบ่วง19หลังเอา15หลัง15เอา19ครับ19เพราะว่าเอามาเพิ่มอีก5หลังขึ้นครับ เก็บมาจากคุณอีก5หลัง ใส่หงสามหลังว่าเขาจักตัวเลยครับฝนดินฝนตก อ่ะ เป็นนะครับได้แค่นี้เอาแค่นี้ ได้อยู่ได้กินครับ ขอบคุณครับเวียกทีมอีสานพรานสปอร์ตเบิ่มหน้าวังโมเดลครับ กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจ กันต่อๆไปครับ ค่อยติดตามชมคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ